ก็สวัสดีครับท่านผู้ชมทุกท่านนะครับ ที่ชมคลิปนี้ วันนี้ ช่างก่อสร้างคนบ้านๆนะครับ ก็จะ มาทบทวน เกี่ยวกับงานโครงสร้างให้ ทุกท่านได้รับทราบนะครับ ขั้นตอนในการปฏิบัตินะครับของงานโครงสร้าง ว่ามีอะไรบ้างนะครับ ก็เราก็อยากแชร์ความรู้นะฮะความรู้ที่มีประสบการณ์ในการทำงานมาก่อน ให้กับพี่ๆน้องๆ ที่ เป็นช่างก่อสร้างนะฮะ แล้วก็เป็นผู้รับเหมานะ ไม่ว่าจะเป็นรายย่อยหรือรายใหญ่นะ ก็ การปฏิบัติเรื่องงานโครงสร้างนั้นก็คงจะ ไปตามขั้นตอนไปตาม step นะ เหมือนเหมือนกันนะครับ คำว่างานโครงสร้างมันมีอะไรบ้างนะครับ ก็เดี๋ยวเรามาไล่กัน งานที่หนึ่งนะครับ นะงานที่หนึ่งล่างานเราเริ่มงานก่อนนะไม่ใช่งานหนึ่งอันดับแรกเราเริ่มงานก็มีการ ปรับพื้นที่นะถากถางพื้นที่ นะแล้วก็ถมที่อะไรให้เรียบร้อยนะครับ อันนี้เป็นการเตรียมการนะ งานเตรียมการถมที่ได้ระดับอะไรเรียบร้อยขออนุญาตอะไรเรียบร้อยทำให้ถูกพระราชบัญญัติการก่อสร้างนะครับ พอมาหลังจากที่ เราปรับได้เรียบร้อยแล้วนะครับ ก็จะเป็นการ เข้าใน งานก่อสร้าง งานก่อสร้างเริ่มแรกก็อันดับแรกก็คือ ถ้าเราตอกเข็มนะ เราจำเป็นต้องตอกเข็มเพราะดินมันซอฟหรือมันมันอ่อนนะ เราก็ตอกเข็มซะนะครับ ถ้าไม่ตอกเราก็ใช้ทำเป็นตะแกรง นะครับ ตะแกรง footing นะ เป็นตะแกรง นะครับ ฐานรากตัวนี้มันก็ทำได้สองอย่างนะครับ ก็คือ บนหัวเสาเข็มนะครับ การเท footing นะ หรือ ตะแกรงนะ เป็นตะแกรง footing นะครับ เราทำตามแบบนะครับอันนี้จะไม่พูดถึงเราจะทำตามแบบอย่างเดียวนะครับ งานแรกก็คือ การเท footing ไม่ว่าจะเป็นฐานแผ่ ตะแกรงหรือ ตะกร้อหัวเสาเข็มนะครับ นี่คือ งานแรกของงานโครงสร้างนะครับ ก็คือการเท footing หลังจากเราเท footing เสร็จเรียบร้อยแล้ว ขั้นตอนที่สองก็คือขึ้นมาก็เป็น ตอหม้อนะครับ ตอหม้อก็คือต่อจาก footing ขึ้นมารองรับท้องคานนะ มาท้องคานนะครับ นะ มารับท้องคาน นะครับ ก็มี ขุดหลุมนะครับปรับ ตัดหัวเข็ม วาง เท footing วาง footing เท footing แล้วก็มาเทตัวหม้อนะครับเทตัวหม้อ เทตัวหม้อรับท้องคาน หลังจากเทตัวหม้อเสร็จเรียบร้อยได้ระดับเรียบร้อยก็ จะมาเป็นเถาะคานนะครับเขาเรียกคาน คานคอดินหรืออะไรก็แล้วแต่นะเป็นคาน คานบ้านนะ ภาษาบ้านๆเรานะคือคานบ้านครับ เทคานเสร็จเรียบร้อย ก็จะมา ขั้นตอนของการวางแผ่นพื้น นะครับบางท่านอาจจะตั้งเสาก่อนก็ได้นะครับไม่มีปัญหา แต่ทุกวันนี้ส่วนมากก็จะ เทพื้นนะครับเทพื้น เทพื้นบ้านนะครับ การเทพื้นบ้านมันทำได้สองแบบนะ สมัยโบราณยังไม่มีแผ่นพื้นแล้วก็จะใช้ดินเข้าไปถม ถมแล้วก็เทเป็นพื้นสแลบนะครับ ใช้ดินเข้าไปถมแล้วก็วางตะแกรงหรือมัดเหล็กนะสารเหล็กเป็น ตะแกรงตะข่าย ความห่างอาจจะยี่สิบคูณยี่สิบ หรือเขาเรียกว่าแอดยี่สิบคูณยี่สิบหรือสามสิบคูณสามสิบนะครับแล้วแต่การออกแบบมานะครับ นะครับแล้วแต่การออกแบบมาดังนั้น การเทพื้นนะครับก็มีสองแบบก็คือแบบ เทพื้นสแลบ เทกับที่นะครับแบบสองก็คือใช้แผ่นพื้นมาวางนะฮะ แผ่นพื้นมาวาง ตามแบบที่กำหนดไว้นะครับ แผ่นพื้นจะมีความหนาประมาณห้าเซนนะ พื้นนี่จะเทเบ็ดเสร็จแล้วจะต้องอยู่ที่สิบเซนนะครับ ตามมาตรฐานทั่วไป เพราะฉะนั้นการเทพื้นไม่ว่าจะเป็นพื้นสแลบก็ต้องเทประมาณสิบเซนหรืออาจจะ error นิดหน่อยเกินไปนิดหน่อยก็ไม่เป็นไร แล้วเทเทแผ่นพื้นเหมือนกันพอวางแผ่นพื้นปั๊บ นะครับ เราจะต้องมาเททับ แผ่นพื้นอีก ห้าเซนนะครับเพราะแผ่นพื้นมีความหนาห้าเซน ก็จะมา เททับอีกห้าเซนหรือภาษาช่างเราเรียกว่าเทท็อปปิ้งเนี่ย พูดโกโก้ก็คือเท topping topping นะท็อปปิ้ง ก็คือเททับหน้านี่เองการการแตกร้าว แล้วก็เราส่วนมากทุกวันนี้เราจะใช้ตะแกรงสำเร็จก็คือตะแกรงไวเมดมาตรฐานนะ จะเป็นตาข่าย ห่างความกว้างของตาก็อาจจะเป็นยี่สิบคูณยี่สิบ หรือสามสิบคูณสามสิบแล้วแต่นะแล้วแต่การออกแบบมานะครับ ก็จะมีวางแผ่นพื้นเสร็จเรียบร้อยปั๊บก็จะ เป็น วางตะแกรงนะครับมัดตะแกรงให้เรียบร้อยแล้วก็ ใช้คอนกรีตนะครับมาเททับ ให้ได้สรุปแล้วก็คือ รวมแผ่นพื้นให้ได้ประมาณสิบเซนนะฮะหรืออาจจะเกินเล็กๆน้อยๆก็ไม่เป็นไรนะครับ สำหรับคอนกรีตที่เทส่วนมากเราจะใช้คอนกรีตมาตรฐาน strength สองสี่ศูนย์นะฮะ strength สองสี่ศูนย์นะครับ แรงอัดมหาประลัย อยู่ที่สองสี่ศูนย์นะครับสองสี่ศูนย์ แล้วก็นี่คือการเทท็อปปิ้งนะครับหรือเทพื้น นะ มองให้เห็นชัดๆเลยหลังจากนั้นเราก็จะมาตั้งเสานะครับ เสาส่วนมากทีนี้เรามาขั้นตอนการตั้งเสา เสาส่วนมากก็จะเป็น อ่าแล้วแต่การออกแบบมา อาจจะเป็นหน้าสิบห้าเซนคูณสิบห้าเซนหรือยี่สิบเซนคูณยี่สิบเซนแต่ปัจจุบันนี้ก็ส่วนมากก็จะออกแบบมาเป็นยี่สิบคูณยี่สิบนะครับ ความสูงของเสาก็ ก็อยู่ประมาณประมาณนะครับ สามเมตรยี่สิบนะครับที่เราจะต้องเทหล่อบ้านแต่ละครั้งนะฮะจะต้องสูงแต่สำหรับการที่เราเท เราต้องใช้แบบ แบบที่เขาทำมามาตรฐานส่วนมากมันจะอยู่ที่สามเมตร เพราะฉะนั้นเวลาเราเทเสา ประกอบแบบเสานะครับ เราจำเป็นจะต้อง บล็อกหัวเสาขึ้นมาอีกยี่สิบเซนนะ เพื่อให้การเทคอนกรีตนั้น เทปูนนั้น เป็นเนื้อเดียวกันนะฮะก็ ถ้า เทสามเมตรแล้วมาเก้าโบทีหลังก็ ความแข็งแรงก็อาจจะลดน้อยลงไปก็ ไม่เห็นดีด้วยนะครับก็ควรจะทำ อพอตั้งเสาเสร็จปั๊บก็ใช้ไม้บล็อกหัวเสาไปเลยนะฮะ ก็เทพร้อมกันครั้งเดียวก็คือจบในขั้นของเสา สรุปแล้วนะครับงานโครงสร้างนะงานโครงสร้าง สรุปสั้นๆก็คือมีหนึ่ง ขุดหลุม เท footing อ่าเท lean นะขุดหลุมแล้วก็เท lean นะ ถ้าเป็นฐานแบบนะ แล้วก็มาเท footing เข้าเท footing นะฐานแบบสำหรับเสาเข็มก็ อัดหัวเสาแล้วก็วางตะกร้อหัวเสาแล้วก็เท footing ครับ ผ่านขั้น footing มาแล้วก็ขั้นที่หนึ่งขั้นที่สองก็มาตอหม้อนะครับลำดับที่สองก็คือการ วางตอหม้อ ขั้นตอนที่สามก็คือวางคาน ครับคานบ้านหรือคานอะไรก็แล้วแต่คานก้อนดินหรือจะเรียกอะไรก็แล้วแต่เป็นคานบ้านนะครับ สามสี่ก็คือเทพื้น นะครับเทพื้นก็หมายความว่าทั้งหมดที่ผมอธิบายไปแล้ววางแผ่นพื้นหรือจะเทแบบ slab ก็แล้วตาม สี่ห้าก็คือตั้งเสา นี่คือ step ของงานโครงสร้างนะครับ บ้านชั้นเดียวนะครับบ้านชั้นเดียว ก็มีแค่นี้นะ สรุปสั้นๆนะครับ คือเท footing หนึ่งสองตอหม้ออ่าสาม วางคานสี่เทพื้นห้า ตั้งเสา ครับก็ การปฏิบัติงานนะฮะ บ้านหลังหนึ่งถ้าใช้คนประมาณเจ็ดคนนะครับเป็นช่างที่มีความรู้ความสามารถมีฝีมือหน่อยนะบ้านๆเราเรียกว่ามีฝีมือ ก็งานโครงสร้างตัวนี้ก็จะอยู่ ไม่เกินสิบสอง สิบสามวันนะครับ นะ อ่านี่เราได้ความรู้แล้วครับอย่างน้อยเราก็ได้ความรู้แล้วว่าคำว่างานโครงสร้างมีอะไรบ้างนะ ก็ให้ เพื่อนๆที่ดูคลิปนี้นะครับ โดยเฉพาะผู้ที่อยากจะทำ การรับเหมานะเป็นผู้รับเหมา ช่างรับเหมารายย่อยนะ ก็ลอง ทำตามคลิปนี้ดูนะครับ ก็ต้องไปตามนี้แหละนะ การ